สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ อยู่กับช่อง TJ Channel วันนี้ก็จะมาเล่นสงครามเตียงเบสบอล โอเค เดี๋ยวอย่างแรกนะคะ เราก็ต้องมาเก็บเหล็ก นี่ โอเคเลย เดี๋ยวป้องกันเตียงก่อน เอ้า แล้วใครทำเตียงนี้เนี่ยทำไม่ได้เรื่องเลย เราต้องเอาบล็อกนี้ทำภารกิจวันนี้นะคะก็คือการปกป้องเตียงและฆ่าสีอื่นให้หมดนะคะ ซึ่งเราอยู่ทีมสีแดง เดี๋ยวดูกันไปยาวๆค่ะ โอเค เดี๋ยวข้ามไปกันเลยกัน เดี๋ยวเราจะข้ามไปเอาตีไปเอาเพชรกันค่ะ ซึ่งเราเป็นคนที่ ต่อบล็อกไม่เก่ง เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้เล่นเกมนี้นาน ใครยังไม่ได้ดูตีเตียง part 1ไปดูกันได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่บอกไป part 1แล้วว่าเป็นคนต่อบล็อกไม่เก่ง ต่อสู้ไม่เก่งค่ะ ตามนั้น ไปต่อไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงแล้ว เอ้าไอ้นี่ผิดอีก บอกแล้วตีไม่เก่งเลย เอ้ย ต่อบล็อกไม่เก่งเลย ถึงแล้ว เอ้าตก อุ้ยเกือบตก เกือบตก เอาอีกแล้ว 3 ได้3เพชร เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยของทีม บอกเลยนะคะว่า สงครามนี้เป็นสงครามที่ สนุกแน่ๆ อัปเกรดเสร็จ เดี๋ยวไปเอาเพชร เอาเหล็ก เพื่อนแย่งเหล็กอีก โอ้ย ตาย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  ต่อบล็อก ไปเอาเพชรดีไหมหนอ ไม่เอาดีกว่า อย่าเพิ่งไป ชึบชึบ เก็บเหล็ก เก็บเหล็ก โอ๊ย กดผิด นี่ เดี๋ยวป้องเอาบล็อกไม้มาป้องกันเตียงก่อน โอ้โห แล้วใครทำเตียงอย่างนี้เนี่ยเว้ย แล้วทางไปเอามรกต เอ้ย ทางไปเอามรกตนั่นแหละ มันก็ลำบากอีกทางไปเอา diamond เนี่ย เฮ้ย โอ๊ย พูดอะไรเนี่ย ไม่ได้เล่น Minecraft นาน ลืมไปหมดแล้ว โอ้โห ดูคนทำเตียง โอ้ โคตรแย่ เราจะไปเอาเตียงไงเนี่ย เดี๋ยวต่ออันนี้ให้เพื่อนละกัน เผื่อเพื่อนจะไปเอาไอ้นี่ diamond เอ้ย ไม่ใช่ diamond อะไรอ่ะ ไอ้เขียวๆเขาเรียกอะไรอ่ะ มรกตเหรอ ขอเรียกมรกตละกัน นี่นั่นไง พูดถึงเพื่อนก็ไปเอามรกตแล้ว ส่วนเราก็จะมีหน้าที่เฝ้าเตียงอยู่กับเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนคนนี้ไม่ขยับมานานแล้วเนี่ย เก็บ เพชร เก็บเหล็ก เก็บทอง ไปเอาเพชรกัน ชึบชึบ นี่ไงฮึบ ได้กี่เพชรละ5เพชร จะเอาอีกเพชรหนึ่งอ่ะไปก็ได้ มันอัปเกรดอะไรได้บ้างเนี่ย5เพชร โอเคอัปเกรดโล่ได้งั้นอัพไปก่อน อือฮึอือฮึ อ๋อทำอะไรต่อดี เดี๋ยวต่อไปเอาเพชรฝั่งนู้นละกัน นี่ ต่อไปต่อไปแล้วต่อ ไม่เก่งการต่อสู้หนีมาก่อน เชื่อว่าทุกคนคนเบื่อแล้วใช่ไหมคะความสนุกมันจะเริ่ม เมื่อตอนที่เราเอา diamond กลับบ้านนี่แหละค่ะ เอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนใครใครใครเหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองโจมตีโจมตีเพื่อนช่วยโจมตีหน่อยจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยไม่น่าไปเอา diamond มาเลยเอ้ยไม่ใช่ diamond ไอ้มรกต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโจมตีเตียงเดี๋ยวตีตีมันตีมันตีมัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายมันหายมันไปแล้วมันหนีเร็วเดี๋ยวโจมตีก่อนนี่นี่นี่โจมตีก็ไม่เก่งแต่หาเรื่องเก่ง นี่ตายเลยอ้าวแล้วก็ตายตามไป โอ้ มาจากไหนเนี่ย โอ้โหแล้วมรกตตั้งเยอะอ่ะตั้ง6ก้อนเอ้ย9กี่ก้อนลืม4ก้อนเลยนะน่ะ โอ้โหเสียดายเอ้าเหลืองมาอีกแล้วมันจ้องจะโจมตีเตียงนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมีอีกตัวเหรอเดี๋ยวหายไปไหน อ๋ออยู่นี่นี่นี่ตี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 เดี๋ยวโอ้ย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 ตาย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  มันเอา อยู่ดีก็โดดลงไปโอ้ โดดลงไปเฉยเลย ฮ่า โอ้ my god มากระทันหันมาก เดี๋ยวป้องกันเตียงก่อนเดี๋ยวเตียงแตก โอ้ โอ้ เอาบล็อกไม้มา ป้องกันเตียงแล้วกันนี่เอ้าตายได้ไงอะ โดนไฟเหรอยังไม่ทันได้โดนเลยเนี่ย คนหายตัวเหรอ เอ้าบล็อกหาย โอ้ยอะไรอ่ะ มีคนโอ้มีคนโจมตีเหรอ อุ้ยน่ากลัว โอ้ยติดไฟติดไฟใครใครใคร เขาหายตัวมาเหรอ อยู่ไหนอ่ะ ฮะ โอเค เดี๋ยวป้องกันเตียงตรงนี้ก่อน อือฮึ โอเค ก็เตียงประมาณนี้ โอ้โห เตียงเละเลย แล้วเมื่อกี้ใครโจมตีอ่ะ ก็ไม่มีสีนี่ หรือว่าเขาหายตัวมา หรือว่าเขายิงธนูมาเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ชัดเจนเลย โอ้โห เขายิงบอลไฟ ข้างบน นั่นไง เดี๋ยวป้องกันก่อน ป้องกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 ยติดไป ติดไป โอ้ย ตาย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  วันเนี้ยตาย โอ้โห ร้อนร้อนร้อนอย่างกับไฟเออร์ โอ้โห โอ้โห ร้อนร้อนร้อน โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออ ตายอีกแล้ว ใครอ่ะ ก็ยังไม่มีใครนี่ ใครฆ่า เขายิงลูกบอลไฟหรือยิงธนูมาเนี่ย อ๋อ นั่นไงเหลือง เพื่อนตามไปฆ่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวหาอะไรป้องกันก่อน นี่ ดาบ โอ้โห ถ้ามันมาโจมตีอีก นี่ เตียงมันเราจะรอดไหมล่ะเนี่ย เหลืองมันโจมตีขนาดนี้เราต้องโจมตีเหลืองกลับไหมล่ะทีนี้ โอ้ย แล้วโจมตีก็ไม่ค่อยเก่ง โจมตีไม่เก่งแต่ว่าไอ้นี่ ต้องไปตีแล้วล่ะ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อน เอ้า เขาต่อสู้กันอยู่ข้างล่าง ปึ๊บปึ๊บเอ้ย อะไรอ่ะ ลูกธนูว่าแล้ว ว่าเขาน่าจะยิงลูกธนูมา เดี๋ยวไปเอาเพชรก่อน อัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยตี ปึ๊บ ได้แค่2เพชรเองเหรอ โอ้โห แล้วค่อยทำ โอ้โห เหลือง เหลืองทำทางไว้ โอ้โห เฮ้ยเพื่อนระวังนาตกลงมาเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอเค ได้ละ ไป ไปไปไป เอ้า ทำไมเตียงเหลือแค่นี้ เออ ยิงธนูเหรอ มีลูกธนูอยู่ เออ นั่นไง เมื่อกี้ใช่ลูกธนูไหมน่ะ เดี๋ยวขอป้องกันเตียงก่อน เพื่อน เอ้า นั่นไง เจ็บ ไหนลูกธนูอยู่ไหน อ๋อ อยู่นั่นไง สีเขียวๆ เอ้า มันตายเป็น เอ้า เตียงเขียวแตกแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย แตกไปนานแล้วเนี่ย โอเค ฮึบ โอเค ถึงเวลาแล้วนะมั้งที่เราจะต้อง ไปตีเตียง ของสีเหลือง พร้อม อุ้ยเหลืองมา อุ้ยเพื่อนตก เพื่อนตก สู้ดีไหม สู้ก็ได้ไป ไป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 สู้สู้เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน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 ช่วยหน่อยแหละ ตาย ต้องอัพใหม่อีก อัพดาบใหม่ก่อน นี่รอไปรอไป คือ10เพชรแล้ว อัพดาบ แล้วก็ไปกันเถอะ ตีเตียง นั่น เหลืองมาพอดี ไม่เป็นไร คราวนี้มีเพื่อนมา เพื่อนคนนี้น่าจะต่อสู้ได้ โอ้ไป ไป ไป ตีเตียง เอ้ย ไม่ใช่ตีเตียง ต่อสู้ ต่อสู้ ไปไปไป ตายตายตาย ตกไปแล้ว โอเค เอาเพื่อนตกไปด้วย สงสัยโดดลงไปต่อสู้มั้ง เขาน่าจะมี เอสลามที่มันใช้ต่อพื้นเวลาตกได้ ส่วนเราก็ไปตีเตียงสีเหลืองกันเถอะ นี่เตะเต็ม โอ้โห บล็อกไม้ เราไม่ได้เอาขวานมาด้วย โอ้โห โคตรประมาทเลย นี่ เอ้า ใครตีเนี่ย ตายตาย โอเค ต้องทำคงทำขวาน ชึบ นี่ทำดาบใหม่ก่อน ฮึบ รอ นี่ได้แล้ว ฮึบ ไปเลย เอาเดี๋ยว นี่มัน หัวไม้ เอ้ยไม่ใช่ ที่ขุด ต้องการขวาน เอาขวาน ขวาน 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 ฮึบ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ต้องไปตีของจริงแล้วล่ะ โอ้ น่าจะไปได้อยู่ พร้อมแล้ว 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 โอเค ย่องไปเบาๆ ไหนไหนไหนอาจื้ยมีคนมาเห็นซะแล้ว นี่แน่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 โอ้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 ตายไหมเอาตาย อย่างนี้ก็สบายบือจะดื้อโบสิจ๊ะ ตีนานตีไปแล้วหนึ่งเตียงว้าวโจโจเกือบตกเกือบตก โอ้แล้วขึ้นไงทีนี้ชึบโอเค ไปเอ้าเอาตกโอ้ยตกอีกแล้วโอ้ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวมีคนมาตีรีบหนี ชึบ นี่ไปเร็ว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  เดี๋ยวข้ามไปเอาเอมเมอรัลด์ดีไหมดีไปเอาเลย ไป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  ได้9ก้อนอุ้ยยังเยอะยังเยอะ ไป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 9ก้อน9ก้อน เออดีดีเดี๋ยวเอาไปเอ้าแล้วใครทำไอ้นี่ไว้เนี่ยโอ้ยเอาขนแกะทุบออกก่อน เรียบร้อยโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเอา obsidian มาทำเป็นเตียงแล้วกัน นี่ ในที่สุดเตียงเราก็แข็งแรงจนได้ นี่คนในทีมเราไม่ทำอะไรสักอย่างเลยเหรอเนี่ย โอเคตอนนี้เตียงทั้งหมดก็แตกเป็นที่เรียบร้อยก็ สุดยอดเหลือเตียงเราที่ยังไม่แตก ต่อจากนี้ก็ต้องหา ไอ้นี่ ต้องไปฆ่า เตียงอื่นให้ได้โอเคต่อจากนี้ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเตียงเรากลายเป็น obsidian กันหมดแล้ว ชนะแน่ๆศึกนี้ศึกเบสบอลนี้ชนะแน่ๆ ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไป ฆ่าสีอื่นให้หมดซะ แต่ก่อนที่จะไปโจมตีคนอื่นเขาเดี๋ยวต้อง ไปหา อัปเกรดเพชรแล้วก็ อัปเกรด emerald อัปเกรด diamond เอา diamond มาอัปเกรดนี่ไงนี่โอเคเดี๋ยวไปเอา diamond ก่อน นั่นทางขาดอีกก็ยิ่งจะ เดินไม่ค่อยเก่งโอ้ตายตายตาย กระโดดอึ๊บ ก็อย่างที่บอกเนาะ obby ไม่เก่ง ใน Roblox obby เก่งแต่ใน Minecraft obby ไม่เก่ง นี่ขนแกะเดี๋ยวเอามาต่อ ก็ขอบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เราเลิกเล่น Roblox ไปแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง นี่ก็อัปเกรดให้หมดเลยเอาเพชรไม่พอนี่มีเพชรในกล่องอยู่จำได้จำได้นี่ โอเคอัพพอแล้ว เดี๋ยวต้องเหลืออัพอะไรอีกนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวไป อัพชุดก่อน นี่เป็นชุดทองเรียบร้อย เท่สุดๆเท่สุดๆไปเลย ทำอะไรต่อดี อัน ดาบทองได้ไหมโอเคดาบทอง ได้แล้วธนูนี่ยังซื้อไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวเก็บซื้อธนูก่อน เดี๋ยวซื้อไอตัว ลูกไฟไปโจมตีดีกว่า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตอนที่พยายามกำจัดสีเหลืองโดยที่ไม่โดนฆ่านะคะ ดูกันไปยาวๆเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ได้ธนูมาแล้ว โอเค เดี๋ยวก็ เอาไปยิงแทนแล้วกันเพราะว่าสีเหลืองเขาโจมตีเก่งมาก เรามีโอกาสตายสูงมากๆเลย โอเค เดี๋ยว โอ้ ปล่อยให้โง่ตั้งนานทำไมไม่ทุบขนแกะออกล่ะเนี่ย ทำไมท่านถึงได้โง่อยู่ตั้งนาน ตั้งนี้ตั้งนาน นี่ทุบออกให้หมดเลย มันเกะกะขวางทาง ไปเลย เตรียมตัวไปฆ่าพวกสีเหลืองให้หมดกันเถิด เอ๊ะจะเอาเพชรอีกดีไหมเนี่ย ไป สีเหลือง โจมตี ถือธนู ไปไปไปโจมตี โจมตีครับผม ชึบชึบ ดังเหลือง เดี๋ยวยิงธนูก่อน ชึบ ชึบ ฮะ มันไม่ขยับเหรอ ถ้าไม่ขยับมันก็โจมตีเลยแล้วกัน เอ้า ปล่อยให้โง่ตั้งนาน โอ้โห ปล่อยให้โง่ตั้ง 2-3 รอบแล้วนะเนี่ย ก็นึกว่ามันจะขยับ ที่แท้ไม่ขยับกันแล้ว นี่ สีเหลืองถูกกำจัดกันหมดแล้ว สุดยอด สุดยอด แต่ก็ปล่อยให้โง่จริงๆนะเนี่ย ที่แท้มันก็ไม่ขยับกันอยู่ตั้งนาน โอ้โห 7-8 นาทีที่ พยายามจะตีโดยที่ไม่บาดเจ็บอะ เอามันคืนมาเดี๋ยวนี้เลย บัดเดี๋ยวนี้เลย โอ้โห my god อ้าวแล้วทำไมยังไม่ชนะ อ๋อ ยังเหลือสีเขียวสีฟ้าเหรอ โอเค โอเค สีแดงเป็นสีที่ป้องกันเตียงเก่ง แต่ว่าโจมตีไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ เดี๋ยวทำอัปเกรดตรงนี้ก่อนละกัน นี่ ฮึบฮึบไปเอาเพชรอีก ฮึบโดดนันนา ฮึบโอ้เกือบตก ฮึบชึบอะทริปทริป นี่ yes ได้ไดมอนด์แล้ว สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย โอเค อ้าว ชนะซะแล้ว ยศได้ที่1เลย นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ นี่เป็น MVP เลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ